สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ก้อยเผยความรู้สึกหลังพี่ตูนออกร้องข้ามกำแพง ทำเอาหลายคนเซอร์ไพรส์หนักมากเลยทีเดียวครับกับการปรากฏตัวของตูนบอดี้สแลมในรายการร้องข้ามกำแพงที่มาร่วมสนุกเป็นนักร้องหลังกำแพงให้กับแจ๊สชวนชื่นซึ่งในวันนั้นแจ๊สก็ทายผิดเพราะทายว่าทิดสมปองและแจ๊สก็ตกใจและดีใจมากๆเพราะว่าตูนนั้นถือเป็นไอดอลที่แจ๊สชอบมานานมากแล้วถึงกับเข่าทรุดเลยทีเดียวล่าสุดก้อยรัชวินภรรยาของตูนก็ได้โพสต์เล่าความรู้สึกหลังจากที่สามีไปออกรายการโดยระบุว่าพ่อจะไปออกร้องข้ามกำแพงนะจริงหรอพ่อพ่อร้องกับใครอะแจ๊สกรี๊ดไปเลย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 แม่เชียร์เต็มที่พี่แจ๊สคือไอดอลสายตลกของเราคือคนที่มอบความสุขและรอยยิ้มให้กับครอบครัวเราเสมอมายิ่งโดยเฉพาะตอนที่ก้อยตั้งท้องน้องทะเลส่วนหนึ่งที่ทำให้ทะเลเป็นเด็กอารมณ์ดีหัวเราะง่ายอาจเป็นเพราะแม่นั่งดูรายการตลกของพี่แจ๊สแฮชแท็กก็มาดีครับแล้วนั่งขำทั้งวันและอีกรายการหนึ่งก็คือแฮชแท็ก The Wall Song ดังนั้นเมื่อได้รู้ว่าพี่ตูนกับพี่แจ๊สจะได้ร้องเพลงคู่กันก้อยจึงดีใจและตื่นเต้นไปด้วยจริงๆการไปออกร้องข้ามกำแพงครั้งนี้มันไม่ใช่แค่การไปร้องเพลงแต่มันคือการทำลายกำแพงบางอย่างในใจของพี่ตูนก่อนที่จะไปรายการนี้เขาคิดเยอะมากเราช่วยกันนั่งเลือกเพลงและลุ้นว่าพี่แจ๊สจะเลือกเพลงอะไรพอรู้ว่าพี่แจ๊สเลือก Hello Mama พี่ตูนก็ตั้งใจซ้อมร้องทั้งวันทั้งคืนเหมือนคนไม่ได้ร้องเพลงมานานก้อยรู้เลยว่าพี่ตูนกังวลหลายอย่างกับการไปออกรายการครั้งนี้แต่ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเมื่อคืนนี้พี่ตูนก็คือพี่ตูนจึงไม่แปลกที่มีหลายคนดูแล้วน้ำตารื้นเพราะอีแม่ก็เป็นเหมือนกันขอบคุณรายการร้องข้ามกำแพงที่ให้พี่ตูนได้กลับมาร้องเพลงอีกครั้งและขอบคุณพี่แจ๊สที่ช่วยพ่อทลายกำแพงและทำให้พ่อหัวเราะและยิ้มกว้างแบบสุดๆก็แอบเห็นพ่อนั่งอ่านคอมเมนต์ใน IG ที่พ่อเคยไม่กล้าเข้าไปดูแล้วก็มีรอยยิ้มที่มุมปากก้อยรู้ว่าพ่อมีความสุขที่ได้ร้องเพลงให้ทุกคนฟังเพราะมันคือชีวิตของพ่อตอนที่พ่อพูดในรายการว่าพ่ออยากเป็นนักร้องและพ่อก็แค่อยากร้องเพลงก้อยน้ำตาไหลขอบคุณทุกคนที่ทำให้พ่อตูนยิ้มได้นะคะก็เหมือนที่พ่อเคยบอกก้อยนั่นแหละอย่าเอาใจไปใส่กับที่ว่างในคอนเสิร์ตของผู้คนที่ลุกออกไปแต่ให้ใส่ใจกับคนดูที่ยังอยู่กับเรารักพ่อตูนนะปลอพี่แจ๊สร้องเพลงโคตรดีค่ะส่วนแจ็คตามมาเอาเสื้อที่ภูเก็ตนะฮ่าฮ่าฮ่าโดยหลังจากที่โพสต์ออกไปก็ได้มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยว่าเพชรแท้ไม่ไหม้ไฟครับพี่สุดยอดครับอีกท่านบอกว่าเราเป็น FC พี่ตูนค่ะเราตื่นเต้นและมีความสุขมากเลยที่เห็นพี่ตูนจะไม่ร้องเพลงอีกครั้งแฮชแท็กพี่ตูนก็คือพี่ตูนรักอีกท่านบอกว่าเมื่อคืนหัวใจฟูมากค่ะหลังจากรายการจบคือนอนไม่หลับเลยมันนานมากที่ไม่ได้เห็นพี่ตูนยิ้มร้องเพลงบนเวทีแบบนี้รักน่ารักมากๆเลยค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ